ไปเลยพี่
อ่ะพี่แพทเป็นยังไงบ้างครับกับหลานสาวน้องสาวเราไปเดินเส้นทางสาย
ก็
เออเมื่อวานเมื่อ
นางงาม
ต้องเต็มที่เนาะเราก็คือ
วาน
เข้าไปแล้ว เราก็ทำให้เต็มที่ค่ะ แต่ที่เห็นว่ามีน้ำตรงน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอะนะคิดถึงบ้าน
อ่าซิกโฮม
แค่นั้นเลย ใช่คือเหมือนว่าโดยปกติอะเราจะตัวติดกันตลอด
โฮมซิก
แล้วก็อย่างมากห่างกันก็สามวันสี่วัน
เออ
แต่เหมือนนับตั้งแต่ที่เข้าไปกองอะค่ะแพทจะได้เจอเขาอีกทีอะถ้าถ้าไม่ได้ไปงานเนาะน่าจะได้เจออีกทีก็คือเมื่อวานอะเจอกันไปแล้วรอบชุดไทยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะไปเก็บตัวที่ภูเก็ต
อ่า
แล้วแพทก็จะไม่ได้เจอเลยจนกว่าวันที่ยี่สิบ
อ่า
prelim
รอบที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ มันเลยเหมือนเขาอะมีความรู้สึกว่ามันมันเป็นเวลาที่ยาวแล้วเขาไม่เคยห่างจากครอบครัวนานขนาดนี้ แล้วพอบางทีอะเราเห็นน้องไลฟ์ใช่ไหมคะแพทก็เข้าไปพิมพ์ให้กำลังใจอะบางทีเหมือนพอนางเห็นคอมเมนต์ของพี่สาว นางก็จะน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เห็นความพยายามในการขายของเขาเป็นยังไงบ้าง
อ่า
คือจริงๆอะน้ำเขาขายของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็พูดจริงๆว่านางอาจจะไม่ได้ขายบ่อยแบบว่าทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
พออันนี้ก็คือเหมือนเป็นการฝึก skill เลยค่ะ
เออ
ว่าเราสามารถขึ้นไลฟ์ได้ตลอดเวลา
เขา
แอบ
เป็นการฝึก skill ค่ะ
แอบตกใจ
อย่างเรื่องยอดเขากดดันไหมคะอย่างเรื่องยอดเขากดดัน
แพทเชื่อว่าทุกคนได้เห็นเพราะว่าไลฟ์อะ
อ่า
เจ็ดสิบเจ็ดคนไลฟ์พร้อมกันอะ
อ่า
แพทว่าได้เห็นบรรยากาศกันทุกคนอยู่แล้ว
แต่หลาน
ว่า moment นั้นน่ะ มันเป็นยังไง
หลานเรามีแบบ
แอบตกใจไหมครับที่นับร้องไห้เพราะว่ากดดันเพราะว่าด้วยความที่ตัวน้ำเขาก็เป็น
เสียน้ำตา
influ เป็นแบบคนขายอยู่แล้วแต่ว่า
คนก็คาดหวัง
กดดันด้วย
คือถ้าถามแพทอะค่ะ เอ่อแพทมองว่าแพทกับน้องก็เหมือน เราขึ้นไลฟ์อะเราก็หวังได้ยอด แต่เราไม่ได้กดดันให้ทุกคนต้องซื้อ กำลังการซื้อไม่เหมือนกัน
เออ
อืม คือสมมติว่าอ่ะโอเค ยอดวันนี้ห้าพันแล้วแพทจะต้องบอกให้ทุกคนซื้อเพื่อเราอะแล้วเขาได้อะไรโอเคเขาได้ของกลับไป แต่บางคนก็อยากได้แค่อันเดียว หรืออะไรอย่างเงี้ยแพทก็จะบอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย มันมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยก็คือเอาเท่าที่ได้ ซึ่งเขาอ่ะก็เอาไอเดียนี้ไปใช้ทุกครั้งที่เขาขึ้นไลฟ์เขาจะบอกว่า พี่จะกดหรือไม่กดก็ได้แค่เข้ามาดูอ่ะถือว่าเป็นกำลังใจแล้วอะค่ะ
เออ
ใช่
เขาก็มาขอคำแนะนำจากพี่แพทใช่ปะ
คือจริงๆแพทว่าประสบการณ์เขาว่ามี แล้วเราก็เป็นสไตล์เดียวกันเพราะเนี่ยก็ขึ้นไลฟ์ทั้งวันทั้งคืน แต่แพทก็จะไม่ได้กดดันว่า เอ้ยพี่เข้ามาแล้วพี่กดหรือยังคะหรืออะไรเงี้ย
เออเออเออเขา
แต่ถ้าถามข้อมูลนะเราบอกให้ แล้วถ้าอยากกดก็กดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวแพทเองเห็นน้ำตาเขาแล้วแบบเขา
ก็เลยกลายเป็นกลัวว่าไม่ค่อยอยากเข้าไปคอมเมนต์ซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ย พอบางทีเขาอ่านแล้วเขาชอบน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนก็จะแบบ ทำไมหรอ เธอเครียดหรอ เธอหนักใจใช่ไหม เธออยากออกจากกองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ ไม่ใช่เลยค่ะ เหมือนเราคิดถึงกันแล้วก็ พอพี่ไปพิมพ์เขาก็เหมือน คิดถึงเราแต่เราไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนบอลนวัดเองเขาก็แนะนำว่าให้
บางคนมัน
ให้น้ำเอาแพทมาร่วม
เอา
เออ
ไลฟ์
พี่สาวมา
เหมือนร่วมมาร่วม
ขายของ
ช่วย
ได้ยินได้ยินแพทว่าทุก
ด้วย
เออ
คนก็คงได้ยินไปพร้อมๆกัน
เออแพทเรายังเรายังไงบ้างตรงนี้
ว่า เราเป็นพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่นับตอบอะแพทบอกเลยว่าถูกต้องที่สุด
อ่า
ในเมื่อวันนี้เขาก้าวเข้าไปเขาจะหวังพึ่งเราอย่างเดียวไม่ได้เขาก็อยากจะเป็นนับคนที่แบบทุกคนรู้จักที่ไม่ใช่นับน้องแพทหรือนับหลานแพทสักที ใช่คือคือไม่ต้องพึ่งพี่ทุกเรื่องหรอกแล้วเขาก็โตมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพทก็ว่าไอเดียเขาก็ดีซึ่งมันก็เป็นไอเดียที่ถูกต้องว่าบางคนเขาก็ก่อนหน้านี้ก็จะมองว่าอ๋อเข้าได้อะไรได้เพราะว่า
เส้นสายหรือเปล่า
เธอก็คือเป็นน้องยายแพทเธอก็คืออ่าได้แน่นอนเพราะน้องยายแพท
เออ
ทีนี้พอจะมาไลฟ์ขายของมันก็ไม่ต้องมียายแพทก็ได้มันก็จะได้จบคำคอรหาว่าทุกอย่างมันต้องมียายแพทมันไม่ใช่ค่ะ
แล้วมุมมองแพทเองมองว่ายังไงคะกับการที่บอสบอกว่าให้แพทไปช่วยขายของ
ใช่ คือแพทเข้าใจนะคะแพทเข้าใจคือ มองว่าอ่าในเมื่อเธอมีเครื่องมือที่ดีหมายถึงว่าเธอมีแบบเธอมี back ที่ดีอะทรัพยากรในมือเธอดีนะดีกว่าคนอื่นเธอไม่ใช้หรอ
ทรัพยากรที่ดี
แต่มุมมองของน้องคือ เฮ้ยไม่เป็นไรทำไมเราต้องแบบให้พี่มาช่วยทุกเรื่องเลยเราอะทำได้เดี๋ยวเธอดูนะฉันทำได้ แล้วเขาก็ทำได้อย่างเราเราเข้าไปให้กำลังใจในไลฟ์เอง
คือ เหมือนเขาอยากแบบลบความสบประมาทด้วยหรือเปล่า
ด้วยเขาอยากคือแพทมองว่า ทุกก้าวของเขาอ่ะมันจะมีเราทุกก้าวไม่ได้หรอก
อย่างตอนนี้นางงามหลายๆคนก็เริ่มท้อเริ่มถอนตัว
บางคนเออไป
เรากลัวเรื่อง
ถอนแล้ว
กลาง
นี้กับ
เหรอ
ใช่
ใช่
แต่เมื่อวาน
กลัวเรื่องนี้กับ
ถอนไปละสามสี่จังหวัด
ฉันยังเห็นครบอยู่
ไปสาม
แล้วค่ะ
เลย
คนแล้ว
แต่ว่าเขามาเสริมไง
อัปเดตเวอร์
เออตอนไปสามคนแล้ว
แต่ว่าถามนับแล้ว
เออเขานี่
อ๋อมันก็เลยทำให้แพทเห็นว่ามาครบเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
เออ
เพราะว่าเมื่อวานอ่ะเราก็เราก็มอง
ถอนไปแล้วสาม
โตเออ
ว่าน่ามาครบ อ๋อมีคนที่แบบถอนตัว
คือถอนแต่ว่าเขาว่าให้แทนเลยไงถูกปะ
ถอนไปแล้วใช่ อืม
อ๋อ
เขาไม่ได้ปล่อยว่าง
แต่นับบอกแล้วว่านับจะไม่ถอนตัว
นะ เออ
นะบอกจะสู้
คืออย่างนี้
เรามองยังไงบ้าง
คือมันจะซ้ำรอยมิสแกรนด์ไม่ได้
อ่
เออ
อ่า
า
เราในฐานะพี่
มีมิส
ไม่กลางคันไม่มีกลาง
ก็แอบกลัวเหมือนกันใช่ไหม
มิสแกรนด์อยู่ตรงนี้
คัน
อ่า
อ่า
อ่าหนูจะขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ลูกใช่ก็คือตอนมิสแกรนด์นะคะก็คือคนก็แบบอ๋อโอเคเธอมาประกวดเธอจะเอามีมเห็นไหมสุดท้ายพอเธอได้มีมแล้วเธอก็ออกอะไรเงี้ยถ้าถามแพทอะคือตอนมิสแกรนด์อะน้องเขาประสบปัญหาที่ต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยแล้วก็มีปัญหาจริงๆที่ไม่สามารถเดินทางได้ยาว
อืม
ทีเนี้ยพอมาอันเนี้ยพอคนรู้ว่านางอะจะลง เอ็ม ยู พี อะคนสบประมาทก่อนเลยว่าโอเคเอามีมแน่นอน
เออ
น่าจะแค่มาแบบให้รู้ว่ามาประกวดแล้วก็ น่าจะออกกลางคัน
อ่า
แพทก็บอกว่าอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย
อืม
ถ้าคิดจะไปก็ไปให้ยาวให้สุด ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่ถ้ามาแล้วเธอจะมาเอ้ยครึ่งครึ่งกลางๆอีกอ่ะมันก็ไปซ้ำรอยเดิมที่ว่ามันไม่
อืม
work
ตอนนี้เห็นว่าพี่แพทก็ช่วยสนับสนุนแบบเต็มที่น้ำพริกเต็มบ้านแล้ว
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างพี่มันกด
เสียมากเต็มบ้านแล้ว
ใช่
คือหลานสาวเขาก็แบบเกรงใจเราอะไรอย่างเงี้ยตัวน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เกรงใจใช่ คือแพทมองว่าแพทไม่ได้ไม่ไม่ได้มองให้เกรงใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแพทก็อยากสนับสนุนแล้วแพทก็มองว่าก็เราก็มีกำลังในการกดวันนั้นแล้วน้ำพริกมันก็อร่อย
เออ
แล้วแพทก็มองว่า ครอบครัวแพท ทีมงานอะเยอะเพราะฉะนั้นแพทกดไปเลยสามสิบกระปุกให้มันจบ
อ่า
เออเพื่อเอามาแจก
เอามาแจกใช่ค่ะ
พี่แพทคาดหวังกับตัวหลานสาวคนนี้ยังไงบ้างจะถิง top อะไรยังไงบ้างในฐานะพี่แพทเพราะว่าน้าเขาบอกว่าอยากติด
ตั้งแต่
top ห้า
ตั้งแต่ day one แพทไม่ได้คาดหวังว่าเขาว่าเขาจะว่าเขาจะอะไรเลยเอาอย่างนี้อันนี้พูดกันจริงๆเลยคือตอนที่เขาเดินมาบอกว่าเขาจะเข้าประกวดเนี่ยเราก็บอก เหรอ
เออ
โอเค ได้คือด้วยความไม่คาดหวังแต่พอเห็นสิ่งที่เขาทำอะค่ะเรารู้สึกว่า คุณโตขึ้นเยอะเลยอะในสายตาพี่สาวคนนี้คุณ คุณโตขึ้นมากแล้วถ้าคุณผ่านเวทีนี้ไปได้นะคุณจะแข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะคุณจะเจอปัญหาอะไรแล้วคุณจะมีสติขึ้นเยอะ น้าป่ะตอนก่อนหน้านี้เขาจะเป็นเด็กปากไวคือเป็นเด็กแบบว่าโต้ตอบสู้มืออะค่ะแต่พอเขามาอยู่ในจุดจุดเนี้ยเขาเบาเขาเหมือนแบบคิด แล้วเขาก็เข้าใจมันก่อนพอเขาคิดแล้วเข้าใจอ่ะทุกอย่างมันก็เหมือนแบบ อ๋อเออมันเวทีมันมันทำให้เขาโตขึ้นเขาหาชุดเองไม่มีสปอนนะคะเขาหาชุดเองแล้วก็
ใช่
อย่างเราที่เราช่วยกันคือเฮ้ยอย่างแพทอะ
ชุดไทย
แพทอะชอบชุดไทยร้านนี้แพทก็แนะนำ แล้วก็ความโชคดีคืออ้าว ร้านก็อยากจะทำให้น้ำอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออหรือชุดประจำเดี๋ยวมันจะมีชุดประจำจังหวัดอย่างเงี้ยอันนี้น้ำก็ต้องลงทุนเอง
อ่ารอบชุดราตรีรอบชุดขวัญใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้ว ชุดขวัญใจรวมถึงต้องไปเก็บตัวเนี่ยเขาต้องแพ็คของเองทุกอย่างเลยค่ะเขาต้องคิดในหัวเพราะว่ามันจะมีตารางออกมาใช่ไหมคะตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบหก
ที่สิบหก
ทุกวันมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีกิจกรรมแล้วก็มีตารางการใส่ชุดหมดเลยเขาทำเองเขาจัดเอง
กิจกรรม มั่นใจว่าเขาทำได้แน่
คือแพทคิดว่าเขาทำได้ในแบบของเขา
เออ
ใช่ อาจจะแบบอาจจะเมื่อวานอาจจะติดตรงนี้นิดนึงแต่โอเคเข้าใจได้
แต่ว่าพี่แพทก็พร้อมจะเสียบตลอดเวลา
คือเมื่อวานเราก็แต่งไปแล้วว่าเพราะฉะนั้นถ้าน้องสะดุดเราก็
เออ แต่ว่าตอนนี้นะมันสภาพจิตใจดีแล้วใช่ปะ
มากๆค่ะ มากๆ
อืม
เก่งอ่ะแพทว่าเขาเก่งมากๆในในสายตาที่ที่ที่เรามองเขานะเขาเก่งมากถ้าเป็นเราอ่ะ โอ้ทุกคนสวยหมดเลยทำไมชุดไทยทุกคนอลังมากโอ๊ย
เออเออ
เราคงสติไปแล้วอะแต่พอเขาก้าวขึ้นปุ๊บ ฉันสวยจบ
แต่ว่าหลานเธอก็เจอดราม่าไม่จบไม่สิ้น
มันก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันมีทุกคนอะ ต่อให้แบบ คือต่อให้เราคิดว่าเราทำดีแค่ไหนทุกอย่างมันต้องมีบวกและลบแม้แต่แพทย์จะอยู่จุดนี้อ่ะ มันก็ต้องมีบวกและลบ สองมุมอยู่แล้วอันไหนที่ลบแต่เป็นลบแบบติเพื่อก่อแพทย์จะบอกน้องเสมอว่าเอาไปพัฒนาแต่ถ้าอันไหนลบที่มันแบบอคติอ่ะ
เออ
ก็ตัดทิ้งไปใช่
อืม อ่ะมันเรื่องของตัวเองบ้าง
จ้า
คนก็ยังจับตามองไม่จบไม่สิ้นเกี่ยวกับรูปร่าง
ท้องเหรอ
เออ
เธอคืออย่างนี้
เนี่ยแป๊บขนาดนี้คนยังบอกว่าท้อง
ทำยังไงดีนะ คืออย่างนี้ค่ะก็คือก็มันจะมีบางจังหวะที่เราแบบ กินกินอิ่มแล้วถ่ายรูป
เออแล้วก็มีแบบเล่นลูกท้องกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีจังหวะที่สามีมือแบบวางไม่ถูกจุดก็มีอ่าเป็นฟีลว่าบางทีเขาก็เอ๊ะอยากจะจับเนาะ
เออ
วางตรงไหนบางทีก็วางพอวางแปะตรงนี้โอเคท้องหนึ่ง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจค่ะแต่ตอนนี้น้องยังไม่มาเขาไม่ไม่ไม่ได้มีแบบว่า
เออ ใช่
เอ่อถือเคสไม่มีค่ะตอนนี้เคสขัดยอกอย่างเดียวไม่ได้ถือเคส
ถือเคส พี่แพทมันกดดันไหมเพราะว่าหลายๆคนจ้องจะแบบ
เชื่อไหม
จับสังเกตแต่เธอตลอดเลยอ่ะ
ว่าชินแล้ว เพราะว่าเจอพี่ๆพี่ๆถามเจอคนอื่นเถอะแต่แพทขึ้นไลฟ์ทุกวันอะทุกวันที่แพทขึ้นไลฟ์แพทจะเจออย่างมากคือสิบคำถาม
เออ ใช่
ยินดีด้วยนะคะหรือไม่ก็น้องมาหรือยังคะแพทจะตอบทุกวันอยู่แล้ว
เออสามีเรามือไวใช่ไหมพี่เพราะว่าชอบมาเล่นตรงหน้าท้องมาลูบอะไรอย่างเงี้ย่
ใช ก็คือบางทีอะอย่างที่บอกบางทีเราใส่เอวลอยแต่เราเพิ่งกินข้าวอิ่ม
เออ อ่า
แล้วจังหวะเราอาจจะโยกตัว
มองนะสามีมองนะ
แล้วเราไม่ได้เขมว
สามีมองนะสามียิ้มนะเออ
สามียิ้มใช่จ้าสามี ก็จะเป็นท้องแล้ว
เออ
ประจวบกับไปก่อนหน้านี้ไปรายการ
เออ
แล้วหมอดูก็บอก ลูกแฝดแน่
อ่า
แต่ไม่ได้บอกว่ามาเมื่อไหร่แค่บอกว่า
ใช่ค่ะ
เออก็เป็นเลยที่มาของบอกว่า
ใช่ ยังไม่มายังไม่มา
แต่เขาบอกว่าเธออยากมีภายในปีนี้แล้วมันจะทันเหรอพี่มันเดือนแปดแล้วนะ
ล่าสุดเนี่ย คือแพทอะอยากมีปีนี้เพื่อไปคลอดปีหน้า
เออ
เพราะฉะนั้นแพทสามารถตั้งท้องได้ยาวไปจนถึงปีหน้า
อ่า อ๋อ
อ่า
อีก
เข้าใจหนูไหม
อีกครึ่งปีคือมีเวลาอยู่
คุณหมอบอกหนูไปธรรมชาติเลย แต่ว่าจริงๆอ่ะสำหรับคนที่ปล่อยธรรมชาติอะค่ะคุณหมอเขาบอกว่ายังไม่อยากให้เข้ากระบวนการแพทย์ก็คือทำแบบว่า ทางแพทย์อ่ะ
อ่า
คุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่นะถ้ามาธรรมชาติแล้วตรวจสุขภาพแล้วดีทั้งคู่แบบเนี้ยคุณหมอจะให้เวลาปีหนึ่ง
เออ
ในการที่เราไปลองทำกันเองก่อนถ้าเราลองทำกันเองแล้วไม่สำเร็จเดี๋ยวหมอทำให้
อ่า
ทีเนี้ยด้วยความที่เราอ่ะบอกว่าหนูจะลองจนถึงสิ้นปีค่ะ
อ่า
อ๋อ
เอาให้หมดเวลาเลย
เอาให้มันถึงสิ้นปีถ้าสิ้นปีห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วเขายังไม่มา
เป็นเขาดาวไปพร้อมกันเลยหรือเปล่า
เป็นเขาดาวถ้ายังไม่มาคุณหมอช่วยทำให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่าแต่ว่าเราไปตรวจร่างกายของทั้งคู่คือแข็งแรงดีเนี้ย
ก็คือสามีเรามีซูเปอร์แมนอยู่ในตัว
อ่า
แต่เราก็บอกว่าซูเปอร์แมนเธออาจจะไม่ทำงาน <laughs> ใช่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากอบกู้ซูเปอร์แมนเขาก่อน
แต่ก็ยังไงก็ยืนยันว่ายังจะมีแน่นอนถูกไหมพี่
ก็คือเท่าที่คุยกันนะคะเนื่องจากเดี๋ยวนี้ นวัตกรรมวิวัฒนาการเขาไปไกลแล้วอะไรเงี้ยคุณพีเขาก็เลยมองว่าก็ถ้าไม่ธรรมชาติไม่ได้ติด ก็ให้คุณหมอทำให้จบเราก็โอเคค่ะ
เออ
ใช่
แล้วตอนนี้ยังไม่มีนกแก้ข่าวถ้าเกิดจับท้องอะไรคือเล่นเฉยๆ
ยังนะ แล้วก็คือไม่ได้เล่นหรอกมันบางทีผัวก็วางมือผิด
<laughs> ทุบค่ะเอ้ยตีค่ะ เราเล่นเราเล่นเราเล่นโอเคขอบคุณครับพี่แพน
ขอบคุณมากค่ะ